มะเร็งเบาหวานความดันโรคหัวใจสโตรกเป็นสถิติที่สูงมาก
ร้อยคนเนี่ยตายจากโรคเนี้ยเจ็ดสิบห้าคนนะฮะก็ตายก่อนเจ็ดสิบด้วยฮะต้องบอกว่ามีงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจครับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะฮะหาหมอปฏิบัติตัวตามหมอตลอดเวลาเลยตอนเริ่มงานวิจัยมีคนเป็นความดัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ปีผ่านไปมีคนเป็นความดัน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ฮะพวกที่หาหมอเนี่ยเหรอ
พวกที่หาหมอ
อันนี้เราต้องทำไงถ้าเราไม่อยากตายก่อนวัยอันควร
หกหลักการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราเนี่ยลดโอกาสตายก่อนวัยอันควรไปได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อะไรที่ไม่ควรกินกินแล้วจะตายก่อนวัยอันควรหมอซีเรียสเรื่องน้ำตาลไหม
เดี๋ยวนี้หมอเขารู้กันหมดทั่วโลกแล้วว่าน้ำตาลคือยาพิษครับเครียดในตัวทำให้คนเป็นมะเร็งเลยมีงานศึกษาอะไรคนที่เครียดเนี่ยเป็นมะเร็งมากกว่าคนที่ไม่เครียด
แล้วพอรู้ว่าเป็นยิ่งเครียดใหญ่
ปัจจุบันเรามีช่วงเวลาที่เราชอบเล่นมือถือดู iPad ดูทีวีเนี่ยก่อนนอนเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไม่ควรละเพราะไอ้แสงพวกเนี้ยมันเข้าตาเราสมองเราอ่ะมันนึกว่าเป็นเวลากลางวันเพราะฉะนั้นพวกฮอร์โมนมันจะไม่ออกมา
ค่ะ ฝันเนี่ยแปลว่าหลับไหมฮะ
หลับครับคลื่นสมองมันกลับเหมือนคล้ายๆตื่น
ค่ะ
แต่ร่างกายจะถูกน็อกไม่ให้ขยับได้ช่วงนี้แหละเป็นช่วงสำคัญของการนอนถ้าคนไม่มี เรม sleep คือไม่ฝันเลยเนี่ยสมองเขาจะเป็นอัลไซเมอร์เร็ว
วันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเป็นเรื่องใกล้ตัวนี่แหละเพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะเราอยู่กับชีวิตเรามีแค่ไหนโรคภัยไข้เจ็บเป็นโน่นเป็นนี่เจ็บป่วยแต่ละทีก็ต้องพึ่งหมอทำงานหาเงินเกือบตายเราสังเกตมาว่าเราต้องเก็บเงินไว้เพื่อรักษาตัวแต่เขาบอกว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราไม่ต้องป่วยไม่ต้องหาหมอเลยมีเคล็ดลับง่ายๆเขาบอกว่าถ้าเราทำหกสิ่งนี้ไม่ต้องไปหาหมอตลอดชีวิตและก็ไม่ตายก่อนวัยอันควรอยากรู้มากถ้าอยากรู้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเตือนด้วยทางช่อง LifeDot ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ตั๊ก หมอฮะหลายคนเขาบอกว่าไม่อยากป่วยไม่อยากไปหาหมอเนี่ยมีวิธีที่จะทำให้ไม่ต้องไปด้วยเหรอ ทำยังไงคะหมอ
มีครับ ต้องบอกว่ามีงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจครับพี่ตั๊ก
ค่ะ
เขาศึกษาในคนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะฮะตามไปเขาบอกคนกลุ่มนี้หาหมอปฏิบัติตัวตามหมอ
ค่ะ
มาตลอดเวลาเลย
ค่ะ
สิบสองปีผ่านไปในตอนเริ่มงานวิจัยมีคนเป็นความดัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พี่ตั๊กรู้ไหมจบงานวิจัย มีคนเป็นความดันเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ฮะ พวกที่หาหมอเนี่ยเหรอ
พวกที่หาหมอคือมันเป็นคำตอบที่ว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถจะจัดการกับโรคที่มันเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นในสิบปีที่แล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยอันหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราทำปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราเนี่ยนะครับการกินดีนอนดีออกกำลังกายดีๆจัดการความเครียดเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะทำให้คนกลุ่มนี้ลดโอกาสตายก่อนวัยอันควรไปได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าเวชศาสตร์วิถีชีวิตครับ
ค่ะมันเป็นยังไงฮะ
ครับผม คือเวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยจริงๆมีที่อเมริกามานานแล้ว
ค่ะ
แต่เพิ่งจะมาเข้าไทยเนี่ยสัก สองสาม ปีนี่เองครับพี่ตั๊กคือมันเป็นการแพทย์แบบหนึ่งนี่แหละแต่มันต้องเป็นการแพทย์ที่เป็น scientific นะอย่างเราไปดริปวิตามินดริปอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ถือว่าเป็น
ค่ะ
scientific นะครับแต่เวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยคือการแพทย์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่มีอ่า article อะไรต่างๆรองรับนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีหกหลักการ ถ้าเราทำหกหลักการเนี่ยเราไม่ตายก่อนวัยอันควร คือในสมัยก่อนนะครับผมย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมจบหมอใหม่ๆพี่ตั๊ก
ค่ะ
คนที่เจ็บป่วยโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นโรคติดเชื้อ ถ้าเราไปตามโรงพยาบาลต่างๆ ตามวอร์ดต่างๆเนี่ยเราจะเห็นคนป่วยเป็นโรคปอด ติดเชื้อในปอด
ค่ะ
ติดเชื้อทางเดินอาหารอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยสัก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าโรคติดเชื้อเนี่ยไม่ได้นอนโรงพยาบาลแล้วนะ ถ้าใครสังเกตให้ดีเนี่ยเราจะพบคนที่นอนโรงพยาบาลเป็นอะไรฮะ
อ๋อ
เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน เป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ อ่า
เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
เห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว ไอ้โรคที่ผมพูดเนี่ยเขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ใช่ ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า เอ็น ซี ดี เอส คือ Non-Communicable Diseases โรคเหล่านี้มันเพิ่งมาเจอว่ามันพีคขึ้นมาในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนี้เองฮะ
อ๋อ
เหตุผลเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะการกิน การใช้ชีวิต ความเครียด
อืม
ของเราเอง กินไม่ดีนอนไม่ดี
ค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมะเร็งก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้
ถูกต้องครับ
นะคะเพราะงั้นมะเร็งเบาหวานความดันโรคหัวใจสโตรกเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ตอนนี้ถือว่าเป็นสถิติที่สูงมาก แต่หมอกำลังจะบอกว่าถ้าเราดูแลบริหารตรงนี้เราก็อาจจะไม่เป็นโรคเหล่านี้
ใช่ครับ โอกาสเป็นลดลงไปเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ลดลงไปอันนี้เราต้องทำไงถ้าเราไม่อยากตายก่อนวัยอันควร
ใช่ครับ ใช่ ผมขอพูดถึงตายก่อนวัยอันควรนิดเดียว
ค่ะ
คือพวกเราที่ชมรายการเนี่ยนะฮะร้อยคนเนี่ยจะบอกว่าตายจากโรคเนี้ย เอ็น ซี ดี เอส ที่ผมพูดเนี่ย เจ็ดสิบห้า คนนะฮะ
เจ็ดสิบห้าคน
เจ็ดสิบห้า คนดูอยู่ร้อยคนเนี่ย
ไม่โรคใดก็โรคหนึ่ง
ที่ผมพูดนี่แหละ แล้วก็ตายก่อน
ค่ะ
เจ็ดสิบ ด้วยฮะ
อืม
ตายก่อนวัย เจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาปรับเพื่อไม่ให้เราเป็นโรคเหล่านี้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ
ค่ะ
เราจะมีชีวิตที่เขาเรียกว่าไม่ตายก่อนวัยอันควร
ค่ะ
ก็คือตายหลัง เจ็ดสิบ ขึ้นไป แล้วเราก็จะมีช่วงที่เราแข็งแรงอ่ะ
หลังเจ็ดสิบขึ้นไป
มี health span
ค่ะ
ที่ยาวขึ้น
ค่ะนะคะดังนั้นเราต้องทำอะไรบ้าง
ครับ หนึ่ง คือกินดี
ค่ะ
สอง คือออกกำลังกาย สาม คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
สี่ คือการจัดการความเครียดให้ได้นะครับ ห้า ก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และข้อที่หกก็คือการหลีกเลี่ยงพวกสารพิษต่าง
อ่าเริ่มแรกคือเรื่องอาหารการกิน
เน้นไปที่การกิน plant based whole food
plant based ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นอาหารพืช
ค่ะ
เป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะฮะ แต่อาจจะมีเนื้อสัตว์ที่คุณภาพดีหน่อยเช่น
เช่นอะไรคะหมอ
เช่นเนื้อไก่ที่ลีนๆหน่อย
เนื้อไก่ค่ะ
เนื้อปลาเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็
หมูทำไมเราไม่รวมหมูเข้าไปด้วย
คือหมูเนี่ยก็ก็มีโปรตีนก็ได้เป็น complete protein แต่เพียงแต่ว่าหมูเนี่ยเป็นถือว่าเป็น
ค่ะ
red meat คือเป็นเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อ๋ออ๋อเขาแยกอย่างเงี้ยเหรอหมอ
ใช่ red meat บางคนบางคนจะเข้าใจว่าแปลว่าเนื้อสีแดงจริงๆไม่ใช่เนื้อสีแดงนะ
วัวกับหมู ค่ะ
red meat คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ค่ะ
คือเนื้อของมันเนี่ยมันก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายเรา
อ๋อ
ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะไม่ถึงกับว่าห้ามกินนะครับ
พอหมอนี่ให้ให้กินวันละมื้อหรือให้กินอาทิตย์ละสักสองหน
ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไม่ควรเกินสี่ร้อยกรัม
สี่ร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมก็ครึ่งเกือบครึ่งกิโล
ครึ่งประมาณสักครึ่งโลอาทิตย์หนึ่งนะฮะอย่าอย่ามากไปกว่านั้นไปสเต็กทีเดียวก็เรียบร้อย
อ๋อ ค่ะ <laughs> เพราะงั้น plant base ให้กินอาหารที่มาจากพืชหรืออกหรืออกไก่หรือโปรตีนอะไรต่างๆที่มาจากปลา
plant based เป็นหลัก ถ้าบางคนเนี่ยสายสุขภาพเลยจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นนับแคล ใช่ไหมครับพี่ซึ่งมันยากสำหรับบุคคลทั่วไปไง
ค่ะ
ทีนี้เราผมแนะนำว่าถ้าเราจะกินง่ายๆเนี่ยเราใช้เป็นเขาเรียกว่า plate model ก็ได้ครับคือเป็นจานจานหนึ่งนะเหมือน plate อันนึงเนี่ยนะฮะ
ยังไงคะ ค่ะ
เราแบ่ง plate อันนั้นเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก่อนเนี่ยคือผักผลไม้
ค่ะ
อ่าครึ่งแล้วนะครับอีกครึ่งหนึ่งแบ่ง อีกเป็นหนึ่งในสี่
ค่ะ
หนึ่งในสี่นั้นคือโปรตีน
ค่ะ
คุณภาพดีเช่น
ค่ะ
ถั่วเต้าหู้นะครับหรือเนื้อสัตว์ที่คุณภาพสูงอย่างที่บอกไปก็ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
ค่ะ ค่ะ
อ่าพวกข้าวไม่ขัดสีขนมปังโฮลวีตธัญพืชต่างๆเป็นต้น
จริงๆเนี่ยการใส่จานเนี่ย work มากนะหมอเพราะว่าพี่เนี่ยบางทีพี่บางทีนะเรามีข้าวจานนึงเราตักกลับตักอะไรเราไม่รู้ว่าเรากินไปเยอะแค่ไหนเพราะงั้นใส่ในหนึ่งจานเรารู้อันนี้กระจุกนึงอันนี้กระจุกกระจุกเรารู้ว่าเรากินเยอะขนาดไหน
ถูกต้อง อ่าเมื่อกี้ผมพูดถึงสัดส่วนไปแล้วเนาะ
ค่ะ
อันที่สองคือปริมาณครับปริมาณเนี่ยก็ควรจะต้องเหมาะสมคือโดยปกติผู้หญิงธรรมดาก็ประมาณสัก พันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย แคล
แค่นั้นเอง
ใช่
พันสี่นี่น้อยนะหมอ
ผู้ชายอาจจะสัก พันหก พันแปดถึง สองพัน แคลแต่ก็อยู่ที่ลักษณะที่ต่างๆกันด้วยนะฮะรูปร่างอายุอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยมันประมาณประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับทีนี้มันยากที่จะไปนั่งคำนวณแบบนั้น
ค่ะ
ให้ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับให้เราเวลาที่เรารับประทานเนี่ยก็ดูว่าเราอิ่มสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่เอาซะแอน
ไม่ <laughs> ใช่ไม่จัดเต็ม
<laughs> บางคนไม่ได้อิ่มนะเอาซะแอนเลยโอ้โหจุกเสียดแน่นเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวอะไรขนาดนั้นนะฮะ
เอาว่าสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคแล้วก็ดื่มน้ำตามสักถ้วยหนึ่งนี่พอดีละครับถ้าแบบนี้พอดีละ
อู้อันนี้ดีนะคือทานปุ๊บให้ทานน้ำเข้าไปอะเต็มร้อยพอดี
ใช่ เต็มร้อยพอดี
เราจะได้รู้แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
บางคนกินแล้วมันมันไงมันอร่อยอร่อยเอาซะเต็มคราบเลยอันนี้อยู่ที่ตัวเองอะเนาะ
ใช่สักนานๆทีก็ได้ครับพี่ตา
<laughs> นานๆทีไม่เป็นไรนะฮะแต่โดยชีวิตประจำวันควรจะเป็นอย่างนี้
<laughs> นานๆไป enjoy บ้างก็ได้ครับ ใช่ครับ
นะคะอะไรที่ไม่ควรกินกินแล้วจะตายก่อนวัยอันควร
แน่ๆเลยคือ trans fat ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ trans fat สมัยก่อนมีเยอะที่เอามาทำเบเกอรี่
อืม ไม่มีเหรอหมอมันยังมีนะ
เดี๋ยวนี้นี่มันผิดกฎหมายถ้าไปซื้อแบบ illegal ก็อาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกกฎหมายควบคุมแล้วฮะ
ค่ะ ควบคุมใช่ไหมคะ
ควบคุมไปแล้วครับ
มีการที่เราไปซื้ออะไรต่างๆแล้วเราดูข้างหลังสลากนี่อันนี้ถือว่ามีผลไหม
โอ้ดีมากต้องดูครับ
เขาจะโกหกเราไหมไม่มีไขมันทรานแต่ดันใส่ลงไปอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าอาจจะมีอยู่บ้างนะฮะแต่เราถ้าเราเลือกซื้อในยี่ห้อที่มันมาตรฐานหน่อยเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะไม่หลอกเราเยอะจนเกินไป
อ่า ค่ะ น้ำตาลหมอซีเรียสเรื่องน้ำตาลไหม
โอ้น้ำตาลเดี๋ยวนี้หมอเขารู้กันหมดทั่วโลกแล้วว่าน้ำตาลคือยาพิษครับ
มันทำให้ร่างกายอักเสบ
ถูกต้อง
อืม
คือกินเยอะไม่ได้
ค่ะ อย่างที่สองออกกำลังกาย
ก็ออกกำลังกาย
อ่าทำไงคะ
ใช่ ออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่สี่ลักษณะของการออกกำลังกายนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยคนรู้จักดีเขาเรียกว่าแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์ใช่ไหมก็อย่างไปวิ่งไปเต้นขี่จักรยานว่ายน้ำหรือเล่นกีฬาที่มันเป็นแอโรบิกเนี่ยคือการออกกำลังกายนั้นจะใช้ออกซิเจน
ค่ะ แอโรบิกค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คนรู้จักดี แบบที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า strengthening คืออันนี้จะเป็นลักษณะของการฝึกกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงขึ้นนะก็เป็นพวก
อืม ค่ะ
weight training ต่างๆวิดพื้น
ค่ะ
squat อะไรอย่างนี้นะครับอันที่สามเขาเรียก
ค่ะ
stretching ก็คือการยืดเหยียดทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ไม่เกร็งไม่แข็งจนเกินไปนะครับ
อืม
อันที่สี่เขาเรียกว่าอันนี้เหมาะกับคนแก่ คือ balancing balancing ก็คืออาจจะฝึกยืนขาเดียวแต่ต้องมีระวังล้มนะถ้าจะฝึกต้องระวังล้ม
เดินถอยหลังได้ไหม
อันนี้ก็เป็น balancing ถ้า lunge ก็เป็น balancing นั่นเอาแสดงว่าพี่ตั๊กฝึกอยู่แล้ว
พี่ชอบเดินถอยหลัง อ่า
เนี่ยแหละครับ ถ้าเราฝึกทั้งสี่อย่างเนี่ยเราจะ โอกาสที่จะล้มเนี่ยมันน้อยแต่หลักๆที่คนควรทำเลยเนี่ยก็คือสองอันแรกโดยทั่วๆไปควรทำเลยคือแอโรบิก
ค่ะ
แอโรบิกเนี่ยเอาสักโซนสอง หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์
คำว่าแอโรบิกของหมอคืออะไรอะแล้วไม่ไปเต้นตามโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาไปยืนกันแถวห้างแถวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทำไงฮะ
อ๋อแอโรบิกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเต้นแอโรบิกอย่างเดียวนะครับพี่ตั๊กแอโรบิกที่เต้นอย่างนั้นใช้ได้ถูกต้องแต่มันมีแอโรบิกเช่นเราเดินเร็ว
ค่ะ เดินเร็วอ่าให้หัวใจมันเต้น
เดินเร็ว ใช่หัวใจมันเต้นเพิ่มขึ้นสูบฉีดแรงขึ้นมาหน่อยนึงว่ายน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าหรือวิ่งเหยาะๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ขี่จักรยานอย่างเงี้ยครับเป็นแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ สองข้อแล้วตอนนี้ข้อสามการนอนสำคัญไหมหมอ
โอ้นอนสำคัญมากครับ
ค่ะ
การนอนเนี่ย ถ้าวัยทำงานวัยรุ่นตอนนี้เขาชอบคิดว่าการนอนไม่สำคัญเนาะ
มีหลานๆนอนดึกมากเลยหมอตีหนึ่งตีสองแล้วก็ตื่นเก้าโมงหรืออะไรก็สงสัยมากเลยเขาอยู่ได้ยังไง
หลัก ใช่ ไม่ได้เลยครับคือคือการนอนเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีงานวิจัยมากเลยครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าการนอนเนี่ยมันสัมพันธ์กับการป่วย ทุกโรคเลยเบาหวานความดันไขมันอัลไซเมอร์โรคหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
คือคนที่นอนไม่ได้คุณภาพเนี่ยมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคเหล่านี้มากมายขึ้นเยอะเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงเราได้คุณภาพไหม
ครับคือการนอนเนี่ยมันต้องวัดอยู่สองอย่างเนาะคือระยะเวลาที่เรานอน
ค่ะ ค่ะ
กับคุณภาพของการนอนหลับ
ค่ะ
นะครับซึ่งระยะเวลาที่นอนเนี่ย ตามหลักฐานปัจจุบันเนี่ยเอาประมาณสัก เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง
เจ็ดถึงเก้าทุกวัยไหมฮะเจ็ดถึงเก้านะ
แต่จริงๆอันเนี้ย เอ่อจริงๆวัยเด็กมักจะเยอะกว่านี้หน่อย
ค่ะ
เด็กเขาจะนอนเยอะกว่านี้นะครับในวัยคนอายุมากเนี่ยเขาอาจจะนอนได้น้อยกว่านี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรแต่อยู่ในเลนจ์เนี่ยนะครับ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ นอนให้พอก่อน แต่บางคนนอนน้อยเป็นลักษณะของเขาก็ไม่เป็นไรนะครับนะถ้าเขาสดชื่น
แต่น้อยเขาต้องอิ่มนะเขาต้องอิ่มเนาะ
ใช่เขาต้องตื่นมาแล้วสดชื่นกลางวันไม่เหงาง่วงเหงาอย่างเงี้ยใช้ได้อันที่สองคือคุณภาพ
อืม ค่ะ
คือการนอนเนี่ยมันจะต้องมี stage ของมัน
ค่ะ
การนอนไม่ใช่การปิดสวิตช์สมองนะฮะแต่มันเป็นการเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดนะการนอนนี่น่าสนใจมากนะ
ค่ะ
ตอนที่เรานอนเนี่ยเราไม่ใช่แค่หยุดการทำงานของสมองแต่สมองทำงานดีขึ้นกว่าเดิมอีกในบางส่วนเช่น อย่างอย่างเราเรียนรู้อะไรมาในวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรานอนแล้วเราเรานอนไม่พอเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเรียนเนี่ยมันจะไม่ประมวลผลนะครับ
อืมอืม
จริงๆแล้วเราประมวลผลตอนช่วงนอนหลับฝันนะครับ
เหรอฮะแม้แต่การทำงานก็เหอะ
ใช่ ใช่
รวมทั้งหมดค่ะ
มันประมวลผลตอนนั้นนะครับในช่วงที่นอนเนี่ยมันมีหลาย
ค่ะ
stage ไง stage stage ที่เราหลับจริงๆเขาเรียกหลับลึกเนี่ยนะครับสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคืนนะครับ
ค่ะ
แต่มันมีช่วงที่สำคัญอีกช่วงนึงคือช่วงหลับฝันที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
REM sleep
ฝันเนี่ยแปลว่าหลับไหมฮะ
หลับครับ
อ๋อเหรอฮะ
หลับครับแต่ว่ามันเป็นหลับที่ อ่า
ไม่ดีฟ
มันไม่ดีคือคลื่นสมองมันกลับขึ้นมาคล้ายๆตื่น คลื่นสมองมันกลับเหมือนคล้ายๆตื่นแต่ร่างกายจะถูกน็อก
อืม ค่ะ
ไม่ให้ขยับได้เพราะถ้าหลับแล้วขยับได้เราจะลุกขึ้นมาเตะต่อยกัน
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับดังนั้นช่วงหลับเนี่ยจะโดนน็อกไม่ให้ไม่ให้ขยับนะครับช่วงนี้แหละเป็นช่วงสำคัญของการนอน
ค่ะ
ถ้าคนไม่มี REM sleep คือไม่ฝันเลยเนี่ย สมองเขาจะเป็นอัลไซเมอร์เร็ว
ไม่ดี
ไม่ดีต้องมี
โอ้อย่างนั้นแสดงว่าเราคงดีเพราะเราฝันทุกวันแต่มันฝันเป็นบางชอบมาฝันแถวแถวใกล้ๆสว่าง
ใช่ครับมันจะมันจะไปเยอะช่วงใกล้สว่าง มันเป็น pattern ของเขาอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อเป็น pattern ของเขานะคะนอนบางคนซึ่งในยุคปัจจุบันนี้เป็นมากเข้านอนแต่มันไม่หลับ
ใช่ครับ โอ้โหนี่ปัญหาเยอะ
มันทรมานมากโดยเฉพาะพวกวัยทองวัยทองทั้งหลายยังไงฮะหมอทำไงดี
ใช่ สุขลักษณะของการนอนที่ดีสุขอนามัยการนอนเรียก
ค่ะ
sleep hygiene นะครับเช่นเตียงนอนมีไว้นอน
สำคัญ
อย่าเอางานไปทำคนเนี่ยชอบเอางานเอาการขึ้นไปทำตอนที่บนที่นอนไปกินขนม
อ๋อ อืม
ร่างกายมันจำครับ
ค่ะ
มันจำว่าเตียงนอนมันเอาไว้กินไว้คิดงานเตียงนอนมีไว้นอนนะครับเท่านั้น
ห้องนอนไม่ควรดูทีวี
ห้องนอนไม่ควรดูทีวีถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่นอนไม่หลับเนี่ยควรจะเอาทีวีออกไปจากห้องห้องนอนไม่นอนอย่างเดียว แสงสว่างเสียง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ก่อนนอนเนี่ย screen time ปัจจุบันเรามีช่วงเวลาที่เราชอบเล่นมือถือดู iPad
ค่ะ
ใช่ไหมครับดูทีวีเนี่ยก่อนนอนเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไม่ควรละเพราะไอ้แสงพวกเนี้ยมันเข้าตาเราสมองเราอ่ะมันนึกว่าเป็นเวลากลางวัน
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นพวกฮอร์โมนมันจะไม่ออกมาครับ
ค่ะแล้วนี่บางคนเนี่ยนอนไม่หลับเขาก็ต้องพึ่งยาทีนี้มันมียาหลายแบบ
ครับ
หมอมีความเห็นตรงนี้ว่ายาคลายเครียดหรือเมลาโทนินหรืออะไรต่าง
ยาช่วงนี้ถ้าจะใช้ใช้ระยะสั้นๆ เท่านั้นในช่วงที่มีปัญหา
ๆค่ะ
แต่กินไปเรื่อยๆไม่ได้นะครับยาคลายเครียดเนี่ยติดแน่
ใช่
ติดแน่นะแล้วก็พอติดแล้วเราต้องเพิ่มปริมาณยาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เมลาโทนินเนี่ย มันเป็นฮอร์โมนธรรมชาติอย่างเมลาโทนินเนี่ยโอเค ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาในระยะยาวเท่าไหร่กินได้และตัวเมลาโทนินเองมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
antioxidant ด้วย
อืม
คือมันเป็นสารที่มันต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย
เนี่ย ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยจะ take เมลาโทนิน อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหา
แต่แต่แต่พี่ได้ยินว่าเขาก็ว่าไม่ควรซื้อทานไม่ไม่ทราบว่าที่อเมริกาเป็นไงเพราะเคยไปเขาก็มีแล้วเมลาโทนินอันนี้อันนี้อันนี้จากเท่าที่มีความรู้อยู่เนี่ยนะคะมันจะมีสามมิลลิกรัมใช่ไหมฮะ
ใช่
หรือห้าอะไรก็ตาม
ครับ
เคยมีคนรู้จักกันกินกินห้ามิลลิกรัมโอ้โหไม่ได้เลยบอกมันเหมือนเหมือนมันเยอะไปเพราะงั้นเหล่านี้เนี่ยเมลาโทนินอาจจะต้องให้หมอให้หมอสั่งดีกว่า
ฝันร้ายเลย อืม ให้หมอสั่งแต่ในประเทศไทยเนี่ยปัญหาคือเรามีอยู่ยี่ห้อเดียว แล้วขนาดสองมิลลิกรัมแล้วค่อนข้างแพงขนาดราคาค่อนข้างแพง
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
ก็ก็หมอสั่งดีที่สุดแต่ว่าเมลาโทนินถ้าจะกินอย่ากินเกินสามมิลลิกรัมฮะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะนอนหลับได้ด้วยตัวเอง
sleep hygiene สำคัญที่สุด
นะฮะจะสวดมนต์จะนั่งสมาธิอะไรก็เรื่องของคุณ
ช่วยได้มากเลยครับ
นะคะ อีกเรื่องคือความเครียด
ความเครียดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายและจิตใจที่ตอบสนองกับภาวะคุกคาม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันมีมาตั้งแต่อดีตชาติและอดีตอดีตของมนุษย์นะฮะ
พี่เคยได้ยินว่า
อืม
คนไหนไม่เครียดคนนั้นจะเป็นเอ๋อเขาบอกว่าคนเรามันต้องเครียดมากไม่ใช่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านตลอดเวลาก็ไม่ไหว
คือความเครียดถ้ามองให้เป็นประโยชน์มันมีประโยชน์อยู่ครับคือคนไม่เครียดเลยมันก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ความเครียดมีประโยชน์เพราะมันทำให้เราพัฒนา
ไม่ได้เนาะ อ๋อ
มันทำให้เกิดการแก้ปัญหาและพัฒนาตัวเองเวลาเรา
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นความเครียดในระดับที่เหมาะสมเนี่ยถือว่ามีประโยชน์แต่เครียดจนแบบค้างจนเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยมีแต่ฮอร์โมนความเครียดมีคอร์ติซอลมาก
อ๋อ
ร่างกายมีแต่การกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ
ค่ะ
ซิมพาเทติกที่มากเกินไปเนี่ย
อืม
หัวใจมันเต้นเร็วตลอดหลอดเลือดมันบีบมันก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เลือดมันก็แข็งง่ายมันจะเกาะเกาะกลุ่มกันง่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับกล้ามเนื้อมันก็เกร็งคือมันมันไม่ดีถ้ามันปล่อยสภาวะนั้นอยู่ค้างไปตลอด
เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้
โอ้โหเครียดนี่ตัวตัวทำให้คนเป็นมะเร็งเลยมีงานศึกษาเลยคนที่เครียดเนี่ยเป็นมะเร็งมากกว่าคนที่ไม่เครียด
แล้วพอรู้ว่าเป็นยิ่งเครียดใหญ่
ยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีก
เนาะฮะ
ผมว่าวิธีการที่เราจะดับความเครียดได้เนี่ย
ค่ะ
มีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือสติ คือเราต้องมีสติก่อนฮะ
ต้องมีสติ
ต้องมีสติก่อนแต่วิธีเจริญสติที่ทำให้เราหยุดความเครียดได้เลยคือการมารู้ลมหายใจให้เราหายใจเข้าออกลึกๆสักห้าที
ค่ะ
นะครับการทำแบบนี้มันทำให้เส้นเลือดขยายระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยจะถูก ตัวซิมพาเทติกที่ทำให้เราเครียดเนี่ยมันจะถูก down ลง
ถูกกดลงดาวลงค่ะ
กดลงตัวพาราซิมพาเทติกคือพวกพักผ่อนตัวเบรกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทันทีอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะฮะผมขอขยายความคำว่าซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกให้ฟังนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือระบบประสาทของเราเนี่ยมันจะมีระบบประสาทที่สั่งการที่เราควบคุมได้เช่น หยิบมือไปยกมืออะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราทำได้แต่มันจะมีระบบประสาทที่เราควบคุมไม่ได้เขาเรียกระบบประสาทอัตโนมัติเช่นหัวใจ
อ่า ค่ะ
หัวใจเราเต้นเห็นไหมฮะ ระบบย่อยอาหารที่ย่อยอยู่
อืม
อันนี้เราควบคุมไม่ได้เราเราไปสั่งหัวใจหยุดเต้นไม่ได้หรือสั่งให้เต้นเร็วก็ไม่ได้สั่งให้เต้นช้าก็ไม่ได้
ควบคุมไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
ระบบประสาทอันนี้เขาเรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ
ค่ะ
นะครับซึ่งมันแบ่งออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งเร่ง กับฝั่งเบรก
อืม
เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับฝั่งเร่งเนี่ยเราเรียกกันว่า sympathetic
ค่ะ
คือมันจะทำให้เราหัวใจเต้นเร็วกล้ามเนื้อแข็งเกร็งขึ้นมาอะไรรูม่านตาขยายเกิดภาวะเครียดประมาณนั้นนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งเขาเรียก
ค่ะ
parasympathetic ไอ้พวกนี้เบรกครับทำตรงข้ามกันกล้ามเนื้อก็ผ่อนคลายซะหัวใจเต้นช้าลงเรารู้สึก relax ขึ้น
ค่ะ
สองอย่างนี้ต้อง balance กันอยู่ในภาวะที่เหมาะสมนะครับแต่เวลาที่เราเครียดขึ้นมาเนี่ย
อืม
sympathetic เนี่ยมัน over ขึ้นมา
อืม
อ่ามันทำให้ร่างกายเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเวลาที่เราไปทำสมาธิ
ค่ะ
parasympathetic มันเด่นขึ้นมา มันเลยกด sympathetic ลงได้
อ๋อ
ฝั่งเบรกมันเพิ่มขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ให้กำหนดลมหายใจ
แค่ลมหายใจเรา สูดลึกๆใช่แต่แต่จริงๆมันถ้าเป็นหลักจิตวิทยาสติเนี่ยเขาถือว่าไม่มี
โอ้ อันนี้หลักธรรมะเลย
religious ละไม่ใช่ศาสนาละมันเป็นวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะ
นะฮะทำแบบนี้แค่ห้าทีนะ ระดับความฮอร์โมนความเครียด parasympathetic ถูกกระตุ้น sympathetic กดชัดเจนนะฮะความเครียดในร่างกายเราหายไปเยอะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือสติแล้วเราถ้าเราเป็นไปได้เนี่ยเราทำทำตลอดเราสังเกตลมหายใจของเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือสติคือมัน มันหยุดความความโมโหความโกรธของเราไปแล้วส่วนหนึ่ง
อื
นะครับอันนี้คือสติ
ม ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งคือปัญญาละส่วนใหญ่เราเครียดเพราะเราอยากครับเวลาที่เราเครียดเนี่ยเราลองนึกดูว่าเราอยากอะไรอยู่เราอยากไม่ให้เขาปาดหน้าเราเราอยากจะแซงคันนั้นเขาเบียดไม่ให้เราแซงเราอยากอยู่
อ่า เราคิดถึงตัวเรา
อ่าเราเราอยากจะได้ตำแหน่งนั้นแต่เราไม่ได้เราก็เครียด
อ๋อ เราก็เครียด
คือความเครียดเนี่ยมันเกิดจากความอยากกระแสของความอยากกับกระแสความจริงเนี่ยถ้ามันสวนกันแบบตรงข้ามกันอย่างเงี้ย เครียดแน่เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ปรับกระแสความอยากเนี่ยให้มันมาตรงกับกระแสของความจริงไม่เครียดเลยครับพี่ตักลองนึกดูดีๆก็ได้
อ๋อ
ฝนตกเราไม่อยากให้ฝนตกเราเครียดไหม ถ้าเราไม่อยากให้ฝนตกเราเครียด
เครียดสิ
แต่ถ้าฝนตกเออฝนตกก็ฝนตกบางคนเขานิสัยเขาเป็นแบบนี้เราไปอยากให้เขาเป็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันขัดกันเห็นไหมความจริงกับความอยากของเรามันไม่ตรงกันแล้วไง
เออ อ่าใช่
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราเราเข้าใจเขาว่าเออเขาเป็นแบบนี้แหละเขาเป็นกล้วยเราอยากให้เขาเป็นส้มอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เราเราก็เครียดเองอ่ะอ๋อพอเราผ่านกล้วยแล้วอ๋อเขา
ทั้งๆที่เขาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เขาไม่ได้รู้เรื่องเลย <laughs> ก็เขาก็พูดเยอะของเขาอย่างนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ นะฮะ ออกแนวปล่อยวางเนาะ
ใช่นี่แหละคือปัญญาของศาสนาพุทธ
นะ หลักธรรมะเลยอืม
ใช่ครับ ถ้าคิดได้แบบนี้ไม่ไม่เครียดครับเออ
อ่ะ ลองไปปรับใช้ดู
อืม
ข้อที่ห้า การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง
คือมีงานวิจัย Harvard ทำวิจัยมาเจ็ดสิบห้าปีเปลี่ยนนักวิจัยไปสี่รุ่น
ค่ะ
เขาบอกสิ่งเดียวที่ทำให้คนมีความสุขที่สุดคือความสัมพันธ์ที่ดี
อ๋อ
เขาเจอเลยฮะไม่ใช่ลาภยศชื่อเสียงไม่ใช่เงินทองมีเงินเยอะก็ไม่ใช่นะฮะตำแหน่งใหญ่โตก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีคน recognize มากก็ไม่ใช่แต่มันคือเรื่องของความสัมพันธ์การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างคนในครอบครัวคนในที่ร่วมงานเนี่ยสร้างความสุขให้เราแบบมหาศาลเพราะฉะนั้นต้องฝึกวิธีฝึกก็คือเราต้องเมตตาครับคำนี้คำเดียวก็เกินพอแล้วสำหรับความสัมพันธ์คือ
อืม
พระพุทธเจ้าบอกความเมตตาเนี่ยคืออเวรา อัพยาปชา
ค่ะ
อนีคา
ค่ะ
สุขีอัตนังปริหารันตุ ทุกทีเราสวดสี่คำเนี่ยเราสวดอยู่ในห้องพระ
ค่ะ
เราแผ่เมตตาคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆสี่คำนี้ต้องเอามาใช้เวลาเจอสถานการณ์จริงๆ
อืม
คือเราเจอคนเราไม่ก่อเวรนะ เอาเวลานะ เราไม่พยาบาทนะ ไม่เบียดเบียนเขานะ อันนี้ค่ะเราไม่ทำร้ายร่างกายเขานะ เรามุ่งหวังให้เขามีความสุขนะ สภาวะจิตใจสี่อย่างเนี่ย มันทำให้คนที่มีความคิดแบบเนี้ยมีความสุขครับ
ค่ะ อืม
แล้วเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนกับคนรอบข้าง
กับคนรอบข้างให้มีความเมตตา
และเราก็จะไม่เครียดด้วย ใช่ ต้องใช้หลักของความเมตตา
ค่ะ ข้อหก ซึ่งตอนนี้มันหลีกเลี่ยงยากมากเลยหมอ อากาศมันไม่ดีเลย พี่เนี่ยแบบฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดเวลา ตอนนี้สารพิษทั้งนั้น
โอ้ใช่
เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเราเจอพวกนี้บ่อยๆ มันก็ทำให้เราอาจจะเจ็บป่วย
แต่ในส่วนที่เราพอทำได้เนี่ย ก็คือเราต้องเช็คก่อนฮะ เราจะไปไหนเราต้องเช็คก่อนนะ
เหรอ
สภาพมันเป็นยังไงนะตอนนี้ถ้าออกไป้ข้างนอกนะฮะ
โอ
เราอาจจะต้องคอยป้องกันตัวเอง
ใช่
อ่า ต้องมีแมสนะครับ
ค่ะ
แมส อย่างน้อยก็แมสผ้าก็ยังพอป้องกันได้ เอ็น
ค่ะ
เก้าสิบห้า ดีที่สุด
อืม
แต่ว่าเราคงไม่ไม่ comfort เท่าไหร่ที่จะไปใส่แบบนั้นตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าอยู่ในบ้านเราก็เราต้องมีเครื่องกรองอากาศ
อ๋อ
เราต้องปิดทุกอย่างให้ให้สนิท ถ้าถ้าเราเช็คแล้วว่ามันมีปัญหานี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ หลีกเลี่ยงสารพิษที่ว่านอกเหนือจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วมันมีอะไรบ้าง
โอ้ อันนี้อันนี้คงต้องขอพูดว่าน่ากลัวมากคืออันหนึ่งคือ
ค่ะ
พอร์ตบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้
อันนี้เป็นปัญหา
มันมีกลิ่นไหมคะหมอ
มี หมื่นเจ็ดพัน กลิ่น
ฮะ
คือผมต้องเรียนตามตรงว่าผมไม่เคยไปอยู่ใกล้คนพวกนี้เลยเพราะนั้นผมเนี่ยโดยส่วนตัวประสบการณ์เนี่ยผมไม่ไม่รู้เลยว่ามีกลิ่นไหม
ฮะ
แต่ว่าเขาทำรสชาติกลิ่นของบุหรี่ไฟฟ้าไว้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กลิ่น ให้คนได้ลองครับ
โอ้ เป็นจุดขายให้ตายเร็ว
มันเป็นจุดขาย
อ่า
แล้วก็รูปแบบของพอร์ตเนี่ยมันกลายเป็นรูปแบบที่น่ารักดู friendly แล้วครับ
ค่ะ
เจาะตลาดเด็ก เจาะตลาดวัยรุ่น เจาะตลาดผู้หญิง เวลาที่เราสูบบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยนะฮะเราจะได้นิโคตินประมาณสักหนึ่งมิลลิกรัม
ค่ะ
ในขณะที่บุหรี่ไฟฟ้า puff เดียว จัดไปสิบ
โอ้
เพราะฉะนั้นนิโคตินทำลายสมองแบบ มหาศาลครับ
ค่ะ
เพราะนิโคตินเนี่ยมันจะไปจับตัว receptor ตัวจับในสมองแล้วมันทำลายสมองครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่หยุดยั้งการสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่วัยรุ่นเด็กเด็กเนี่ย
ค่ะ
พี่ตั๊กลองคิดดูอีกสิบปีวัยรุ่นที่เขาสูบนิโคตินเข้าไปขนาดเนี้ยสมองเขาจะพังขนาดไหน
โอ้ โอ้
แล้วเขาจะต้องไปเป็นแม่ของคน
ใช
ใช่ไหม่เขาต้องไปเป็นอนาคตของชาติอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยแย่แน่
คือเราก็รณรงค์กันในเรื่องของการไม่สูบบุหรี่ แต่กลายเป็นมีบุหรี่ไฟฟ้าโผล่มาให้หนักเข้าไปอีก
ใช่เขาเข้าใจผิด
เพราะงั้น ข้อนี้ถ้าเราตัดได้เราก็จะมีอายุ
ยืน
ที่คือไม่เสี่ยงกับการตายเร็ว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะสรุปแล้วอยากให้คุณหมอสรุปว่า <coughs> เราไม่อยากป่วยไม่อยากหาหมอเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
หาหมอไม่ได้ทำให้เราอายุยืนขึ้นเท่าไหร่
เห็นไหม
นะแต่การที่เราปฏิบัติตัวเองนี่แหละฮะสำคัญกว่า
ค่ะ
ก็จำไว้หลักการหลักการง่ายๆกินดีออกกำลังกายนอนให้ดีจัดการความเครียดให้ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างแล้วก็
และ
เรื่องของสารพิษต่างๆที่เราต้องหลีกเลี่ยง
สิ่งแวดล้อมสารพิษต่างๆถ้าเราทำหกสิ่งนี้ได้เราจะมีชีวิตที่ไม่ต้องตายก่อนวัยอันควร
ใช่ครับ
และไม่ต้องพึ่งหมอโอ้โหเท่าที่ดูเนี่ย พี่ตั๊กทำได้หลายอย่างแล้วแล้วก็ยังอยากจะทำต่อไปแล้วก็มั่นใจว่าคนอื่นน่าจะต้องทำด้วยเพราะว่าเราคงจะไม่อยากมีเงินแล้วก็นั่งรักษาตัวเองเดี้ยงหรือว่านอนติดเตียงหรือก็เจ็บป่วยหรือต้องไปหาหมอตลอด
ใช่
เพราะฉะนั้นหมอก็คือตัวเรา นั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากก็อย่าลืมนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆกับ
ถูกต้องเลยครับ
Tuck Talk ขอบคุณมากค่ะ ชมรายการ Tuck Talk แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง LifeDot ทั้งทางช่อง YouTube และ Facebook ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง LifeDot ของเราอย่าลืมนะคะ